อุณหภูมิอากาศแปรเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลา สิ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในรอบวันก็คือ การหมุนรอบตัวเองของโลก ซึ่งทำให้มุมที่แสงอาทิตย์ตกกระทบพื้นผิวโลก เปลี่ยนแปลงไป ในช่วงเวลาเที่ยงวัน ดวงอาทิตย์อยู่สูงเหนือขอบฟ้ามากที่สุด แสงอาทิตย์ตกกระทบพื้นโลกเป็นมุมฉาก ลำแสงมีความเข้มสูง ในช่วงเวลาเช้าและเย็น ดวงอาทิตย์อยู่ด้านข้าง แสงตกกระทบพื้นโลกเป็นมุมเฉียง ลำแสงครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่า ความเข้มของแสงจึงมีน้อยกว่า อีกประการหนึ่ง ในช่วงเวลาเที่ยง ลำแสงส่องผ่านบรรยากาศเป็นระยะทางไม่มาก แต่ในช่วงเวลาเช้าและเย็น ลำแสงอาทิตย์ทำมุมลาด ต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศเป็นระยะทางไกล ความเข้มของแสงจึงถูกบรรยากาศกรองให้ลดน้อยลง ยังผลให้อุณหภูมิต่ำลงไปอีก
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนค่ะ
ฟ้าสีทองเมื่อมองสดใส แต่แล้ววันใด มืดมิดไปพลัน เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน คะนองร้องลั่น ฝนตกมาพลันต้องตามฤดูกาล พยากรณ์ตรวจอากาศกรมอุตุ เกิดพายุแห่งไหนรีบไขผ่าน ดาวเทียมเครื่องเรดาร์รายงาน แจ้งข่าวสารเพื่อเราชาวประชา เราทำงานบริการตามหน้าที่ วิทยุทีวีชี้ไว้ว่า ทั้งหนาวร้อนออกข่าวตรงเวลา อุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ ฟ้าสีทองเมื่อมองสดใส แต่แล้ววันใด มืดมิดไปพลัน เคลื่ คลื่นคลื่น ครั้นลองร้องลั่น ฝนตกมาพลันต้องตามฤดูกาล พยากรณ์ตรวจอากาศกรมอุตุ เกิดพายุแห่งไหนรีบไขผ่าน ดาวเทียมเครื่องเรดาร์กล้ารายงาน แจ้งข่าวสารเพื่อเราชาวประชา เราทำงานบริการตามหน้าที่ วิทยุทีวีชี้ไว้ว่า ทั้งหนาวร้อนออกข่าวตรงเวลา อุตุนิยมวิทยาพยากรณ์
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบกัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจครับทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ทั่วภูมิภาคของเราตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดในเพจ Facebook อยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ฟังส่วนทีมงานนะคะ Facebook Live ค่ะน้องเนกมลลักษณ์เจริญอเนกกุลควบคุมเสียงรับโทรศัพท์นะคะพี่โอเล่การทีลาลิขิตและที่สำคัญสภาพอากาศตอนนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยซึ่งจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยกับภาคใต้ด้วยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะมาติดตามกับผอ.สุรผอ.สุรพงษ์สารปะผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชม
ค่ะ
ผ่าน Facebook Live ทุกท่านนะครับ
ค่ะท่านที่รับฟังทางบ้านด้วยนะคะตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศอย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้ฉบับที่สิบเก้าแล้วผอ.สถานการณ์ตอนนี้เดิมทีนี้เราจะให้ไว้ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนทีนี้จะเป็นยังไงแนวโน้มคะตอนนี้
คือแนวโน้มนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศที่จริงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องของฝนตกหนักตกหนักมากก็น่าจะถึงจุดที่สูงสุดของเขาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นต้นมา แต่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยก็ยังมีเรื่องของฝนที่ยังตกหนักอยู่ แต่ปริมาณก็ลดน้อยลง
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ
สถานการณ์มันมีความต่อเนื่องกันคือฝนไม่ได้ลดลงเลย
ค่ะ
จะลดลงชัดเจนก็คือวันที่ ยี่สิบหก
ค่ะ
นะ ตรงนั้นก็เลย เพราะฉะนั้นก็เลยให้ทางด้านพี่น้องประชาชนยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปอีก
ค่ะ
สอง วันนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าปริมาณฝน จะมีแนวโน้มลดลงนะครับ เพื่อความไม่ประมาท เพราะว่าเราคำนึงถึงเรื่องของน้ำที่สะสมน้ำค้างเก่าด้วยที่ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือประชาชนอาจจะเห็นว่าสภาพอากาศฝนเริ่มลดลงแล้วฝนตกไม่ต่อเนื่องไม่ได้ตกทั้งวันไม่ได้ตกหนัก
ค่ะ
แต่น้ำที่สะสมลงมาก็ยังมีอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเลยต้องเฝ้าระวังไปอีก สอง วันครับ ก็เลยประกาศฉบับที่
ใช่ค่ะ
สิบเก้า นะครับ ทีนี้จังหวัดในฉบับที่ สิบเก้า ก็ยังเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี
ค่ะ
ยะลา นราธิวาส ตรัง และก็สตูลนะครับ
ค่ะ
คือวันนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็คือทางด้านนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับ
อ
สองวันที่ผ่านืมาฝนเขาลดลงแล้วแต่ช่วงที่ความกดอากาศสูงอากาศเย็นที่อ่อนลงไป
ม ค่ะ
แล้วก็ไอตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านมาเลเซีย พอเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันเนี่ย
ค่ะ
แนวฝนหนักก็จะเคลื่อนขึ้นมาทางด้านนครศรีธรรมราช
อืมค่ะ
แล้วก็พัทลุงด้วย เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็จะมีพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปทางด้านภาคใต้ตอนล่างแถว ยะลา นราธิวาสซึ่งตกหนักช่วงสองวันที่ผ่านมาก็จะมีฝนเริ่มลดลง
อ๋อ
แต่ก็ยังมีตกหนักอยู่ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปนะครับ ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของสภาวะฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอยู่ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยนะครับ ก็พรุ่งนี้จะเริ่มเบาลง วันนี้คืออากาศเย็นข้างบนเบาละ
ค่ะ
คลื่นลมก็จะเริ่มเบาลงด้วย ดังนั้นก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่าการระบายน้ำลงสู่ทะเลก็จะทำได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้คลื่นยังสูงอยู่นะครับ สองถึงสาม เมตร ยังไงชาวเรือ ชาวประมงก็งดออกจากฝั่งไว้ก่อนสัก
ค่ะ
สองถึงสาม วันนะครับ
อ๋อยังงดต่อนะคะสำหรับเรือเล็กนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือ
สำหรับอันนี้ภาคใต้นะครับ
ภาคใต้ค่ะ
ทีนี้มาดูประเทศไทยตอนบน เราจะเห็นว่าเริ่มมีแดดมา สอง วันแล้วนะครับ นั่นคือตัวความกดอากาศสูงเขาก็มีกำลังอ่อนลง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิก็สูงขึ้นเกือบทุกภาคเลยนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ อย่างที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ก็อุณหภูมิก็ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างภาคเหนือเช้านี้ก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศานะครับ
อื
ภาคอีสานก็อยู่ประมาณ
ม
สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ก็อุณหภูมิตอนเช้ายังทรงๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังยังอากาศหนาวเย็นอยู่
ถือว่ายังเย็น
แต่กลางวันเนี่ย
ค่ะ โอ
จากที่ยี่สิบห้า
้
ยี่สิบหก ตอนนี้ก็มาปรับเป็น สามสิบ องศาคือเมฆน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ฟ้าปลอดโปร่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อากาศเย็นระลอกใหม่ก็จะลงมาในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องถึงช่วงสิ้นเดือน
ค่ะ
เรื่องฟ้าฝนทางด้านประเทศไทยตอนบนก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ มวลอากาศเย็นมาแล้วลอกใหม่นี้ผอ.คะ อากาศจะหนาวเย็นเหมือนที่ผ่านมาไหมคะ
หนาวเย็นในช่วงเช้าก็จะหนาวเย็นเหมือนช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
อาจจะมากกว่าทางด้านภาคเหนือภาคอีสานแต่กลางวันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่กลางวันก็จะไม่หนาวมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีเมฆมาบดบังเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
อ๋อ กลางวันก็จะ
สัปดาห์ที่แล้วเรามีเมฆมาบดบังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้รู้สึกว่าหนาวเย็นตลอดทั้งวัน
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ช่วงกลางวันก็ฟ้าค่อนข้างเปิดก็จะมีลมโชยๆเข้ามานะครับ
ค่ะ
อากาศก็น่าจะดีก็คือหนาวเย็นในช่วงเช้า ช่วงสายๆถึงช่วงบ่ายก็อากาศอุ่นๆครับ
อ่า เพราะว่าไม่มีเมฆนั่นเองนะคะ และลอกใหม่นะคะ เตรียมตัวรับนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ไม่กี่วันเองนะคะ ผอ.
ครับ
นะคะ ก็วางแผนการท่องเที่ยวได้นะ สำหรับมวลอากาศเย็นและลอกใหม่ ขออนุญาตไปเช็คอากาศรายภาคค่ะว่าแต่ละภาคมีพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงหรือต้องเฝ้าระวังอะไรไหมคะ ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือนะครับวันนี้นะครับก็อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วก็มีหมอกในตอนเช้าช่วงที่อากาศเย็นเนี่ยเขาอ่อนตัวลงนะครับ ภาคเหนือด้วยสภาพภูมิประเทศด้วยนะครับแล้วก็ความชื้นจะค่อนข้างยังมากอยู่
ค่ะ
เพราะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องหมอกด้วยแถว เชียงรายน่านทางด้านนี้ยังมีอากาศหนาวอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ ส่วนพื้นที่อื่นก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
สิบหกถึงสิบเก้า องศาเท่านั้นเองนะครับ แต่กลางวันอากาศค่อนข้างอุ่นนะครับ ก็อุณหภูมิสูงสุด
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศา ส่วนยอดดอยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวต่อเนื่องนะครับ ก็ หกถึงสิบห้า องศาเท่านั้นเองนะครับก็เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หลายพื้นที่นะครับ ก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับ แล้วก็หมอกที่เกิดขึ้นก็เป็นหมอกบางในตอนเช้า โดยเฉพาะช่วง พื้นที่ชานเมืองนะครับ ซึ่งพื้นที่ทางท้องไร่ท้องนานะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อาจจะมีหมอกบางในตอนเช้า เพราะฉะนั้นเรื่องของความชื้นสำหรับพืชผลที่ตากโดยเฉพาะข้าวก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้ในช่วงวันสองวันนี้นะครับ
อา
อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา แล้วก็สูงสุดในช่วงบ่ายประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศานะครับ
แสดงว่าความชื้นยังสูงนะคะ
ความชื้นยังสูงในช่วงเช้า เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็ระวังเรื่องของ ความชื้นที่จะโดนผลิตผลที่ตากกลางแจ้งด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าเราไปตากตอนสายๆได้ไหมคะ ไปถึงบ่าย
อ่าก็ประมาณช่วงแดดเริ่มออกก็สามารถตากได้แต่ช่วงเช้าประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านี้ก็หาอะไรคลุมไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางด้านภาคกลางนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศานะครับก็อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาสูงสุดกลางวันก็สูงได้ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสเลยนะครับส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะครับก็พรุ่งนี้นะครับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาแต่ก็ยังมีอากาศเย็นบางพื้นที่อยู่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่
ค่ะ
ห่างจากชายทะเลไปแถวภูเขาทางด้าน
เขาเขียว
เขาเขียวทางด้านนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาสูงสุดเนี่ยสามสิบสาม
ค่ะ
องศานะครับส่วนลมเนี่ยยังลมค่อนข้างแรงอยู่แต่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างฝั่งก็ประมาณ
ค่ะ
สอง เมตรยังไงช่วงนี้ก็ดูสัญลักษณ์ทางริมชายฝั่งด้วยนะครับธงเหลืองธงแดง
ธงแดงนะ
ตรงไหนที่เขาห้ามเล่นก็ควรจะห้ามไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างถิ่นนอกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาจะ
นักท่องเที่ยว
คุ้นชินกับสภาพภูมิประเทศอยู่นะครับส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ต่อเนื่องมาถึง ยี่สิบห้า นี้ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่ายังต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยนะครับแล้วก็มีตกหนักมากบางแห่งตกหนักก็คือ
ค่ะ
สามสิบห้าถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับส่วนตกหนักมากนี่คือ เก้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับแต่ช่วงฝนวันสองวันที่ผ่านมาก็มากกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิเมตรนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็นะครับ ส่วนคลื่นลมวันนี้ยังคลื่นสูง สอง เมตรอยู่นะครับ สองถึงสาม เมตรก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กก็งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับส่วนภาคใต้ตอนบนแถวเพชรบุรีประจวบชุมพรนี่อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นในตอนเช้านะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับวันนี้ฝนก็เยอะหนาแน่นไม่แพ้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตกหนักถึงหนักมากด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลนะครับ ภูเก็ตขึ้นมานะครับคลื่นลมค่อนข้างแรงคลื่นสูงประมาณสองเมตรเลยนะครับส่วนกระบี่ลงไปก็ หนึ่งถึงสอง เมตรแต่บริเวณฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ต้องเฝ้าระวังไปถึงวันที่ยี่สิบห้าเช่นกันก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
ที่ยี่สิบห้าครับ ใช่ครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีอากาศเย็นแล้วนะครับก็มีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง องศาอาจจะมีบางพื้นที่บ้างชานๆเมืองได้สัมผัสอากาศเย็นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดก็
ค่ะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา สูงสุดกลางวันนะครับ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของอากาศประจำวันครับ
ค่ะไม่ ไม่รู้ว่าระลอกที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้กรุงเทพและปริมณฑลจะได้สัมผัสเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า ผอ.
ก็อุณหภูมิกรุงเทพน่าจะเย็นตอนเช้าน่าจะช่วงเท่ากับช่วงที่ผ่านมาก็ประมาณยี่สิบ
อ๋อ
องศาได้นะครับแต่แต่กลางวันเนี่ย
อ่านะคะพอ
ก็จะอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบก็สบายสบายครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตไปทักทายท่านผู้ฟังนะคะโทรเข้ามากริ้งกั้งเข้ามาแลกสายแรกสายแรกของวันนี้ค่ะคุณเจเจจากสมุทรสาครนะคะเจเจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพิมพิงกับอสุรพงษ์ด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นไง
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
บ้าง
โอ้โหก็ก็เสาร์อาทิตย์เมื่อวันเสาร์ก็เย็นเย็นๆนะครับวัน
ค่ะ
วันนี้เอ่อวันอาทิตย์ก็บอกว่ามีลมโชยมานิดหน่อยครับแต่ว่าวันนี้ก็มียังมีลมโชยมาอยู่เลยครับ
ค่ะ
เอ่อจากอยากทราบว่าเอ่อช่วงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเนี่ยที่มวลอากาศเย็นเสริมลงมาเนี่ยเอ่อบอกว่าจะอุณหภูมิลดลงอีกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับคุณเจเจครับอุณหภูมิก็ลดลงกรุงเทพก็อาจจะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบหก
อ๋อ
ยี่สิบหกลดลงสักหนึ่งถึงสององศายี่สิบเจ็ดก็ได้อีกสักหนึ่งถึงสององศาต่ำสุดช่วงเช้าเช้าก็
อืม อืม
ประมาณยี่สิบองศาครับ
อืมแล้วแสดงว่าแสดงว่าถึงถึงสิ้นเดือนแล้วใช่ไหมครับสุรพงษ์
อ่าถึงสิ้นเดือนเลยครับคืออุณหภูมิช่วงแต่วันที่ยี่สิบหกไปถึงสิ้นเดือนอาจจะมีลดลงแล้วก็สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับทรงๆอยู่นะครับ
อ๋อ
สภาพอากาศไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากครับถึงแม้ว่าอากาศเย็นจะบางวันอุ่นขึ้นบางวันเย็นลงแต่โดยเฉลี่ยเท่าๆกันครับประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับ
อืมจะจะอยากทราบว่าเอ่อช่วงช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ยเดี๋ยวว่าจะมีพายุหรือว่ามีมีกลุ่มฝนเล็กเห็นว่าจะมีพายุเอ่อจากทะเลจีนใต้อะครับ เอ่อเห็นว่า
เอ่อ
เปล่าครับ
ก็มีโอกาสนะครับ ตอนนี้เราก็เฝ้าดูตัวพายุที่อยู่ทางคาดว่าจะก่อตัวทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
อ๋อ
แต่เคลื่อนมาทางด้านทะเลจีนใต้ตอนล่างแล้วเนี่ยก็จะเจออากาศเย็นนะครับ
อืม
คุณเจเจก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ
อ๋อ
คือบ้านเรากรุงเทพทางด้านปริมณฑลเนี่ยอาจจะมีเมฆเพิ่มขึ้น โอกาสมีฝนไม่มากครับ
อ๋อ
ถ้ามีก็เล็กน้อยสิ่งที่เอ่อเราดูอยู่ก็คือช่วง ยี่สิบเก้า ไปจนถึงต้นเดือนธันวาเนี่ย คือลมจะค่อนข้างนิ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อากาศ
อืม
มีลักษณะของเราเรียกว่าเป็นอากาศจมตัวลงมา เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสะสมของฝุ่น นะครับ อาจจะมีฝนเล็กน้อยบ้าง
อืม
แล้วก็เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม ที่จะเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้ครับ
อื ม แสดงว่าจะเป็นฝนเล็กน้อยใช่ไหมครับ
อ่าถ้ามีโอกาสมีนะครับ แต่โอกาสไม่มากครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับผมเมื่อวันเมื่อวันก่อนนี่ถือว่าจะได้ฟังผอสุรพงษ์เนี่ยถือว่าอธิบายฟังได้ เอ่ออธิบายฟังถือว่าดีใจมากเลยครับทั้งทั้งภาคเหนือ
ค่ะ
ตอนบนแล้วก็ภาคใต้ด้วยค่ะขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ รับสายกันต่อนะคะ จากคุณอาหนุ่มน้อยเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหนุ่มน้อยครับ
เปลี่ยน ผมเปลี่ยนเบอร์เพราะว่าเออขอถามหน่อยว่าเพชรบุรีเพชรบุรีบ้านผมก็ได้ผลวันที่สี่ได้สามสิบสามแล้วก็สิบสามได้สิบสองมิลแล้วก็ทิ้งหายไป จะถามว่าชุดหน้าเนี่ยชุดหน้าเนี่ยมันจะผ่านฝนนี่จะมีนำหน้าชักธงนำนำหน้าไหมที่จะมาอากาศร้อนเจอกับอากาศเย็นชุดหน้าเนี่ยมีไหมเพชรบุรีบ้านผมอ่ะ
เอ่อโอกาสมีไหมมีค่อนข้างน้อยนะครับคุณหนุ่มน้อยครับเพราะว่าตัว อ่าวันที่สองสามไปเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของเมฆฝนเข้ามาลมทะเลพัดเข้ามาแต่ฝนก็จะเป็นเล็กน้อยนะครับไม่ได้เป็นฝนที่หนาเม็ดไม่ได้มีฟ้าคะนองแล้วนะครับเพราะว่าอากาศข้างบนเนี่ยเราอากาศค่อนข้างเย็นแล้วลมข้างบนลมเย็นเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็ไม่เอื้อต่อการยกตัวของเมฆฝนที่ทำให้เกิดฝนแรงๆนะครับอาจจะเป็นแค่ฝนเล็กน้อยฝนโปรยๆลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
ครับ มันมาในชุดเดียววันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไหม
อ่าระลอกยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายังไม่มีครับเป็นแค่อากาศเย็นครับจะจะมาช่วงวันที่หนึ่งที่สองเลยครับ
โอ้วันมันมีสองอย่างที่ผม การถามของผมว่ามันมาแผ่นดินหรือมาลงทะเลเท่านั้นน่ะ
อ่ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าช่วงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยคุณหนุ่มน้อยก็จะมาทางแผ่นดินเป็นอากาศเย็นทางด้านจีนนะครับแต่พอวันที่หนึ่งเนี่ยอากาศเย็นตัวนี้เข้าลงทะเล
ครับ
มันก็จะเป็นลมพัดความชื้นจากทะเลเข้ามา
ครับ เพราะคุณมนัสอยู่แม่กลองนี่ทำนาเกลือไปว่าจะบางเท่าไหร่ก็จะเอาน้ำตากแดดอยู่แม่กลองบางจะเก่งนะ
ครับ
เพชรเพราะว่าเพชรบุรีผมก็มันติดต่อกันน่ะเอานี่ก็กำนันแดงก็ทำทั้งต้นมะพร้าวทั้งนา ก็วิโรจน์กรแก้วคนนี้โอ้ไม่รู้ว่างเลยผู้ใหญ่จัดทำสิ่งก็ฟังสื่อจากผมเนี่ยนะถ่ายทอดทางนู้นวิทยุใช้ไม่ได้แล้วหรือไม่ไม่มีการประมูลแต่ว่าชุมชนเพชรบุรีประมูลไปแล้วเมื่อไกลมาไม่กี่วันเนี่ยนะแล้วผู้ใหญ่ทวีแล้วก็ไงก็ฉลาดแฉลบมาป่าดาแม่กินไรข้างเขาวังอ้าวพอมีลมเย็นๆนะปะทูมันเข้าขอบอกว่าพิเศษปะทูมันเข้าอ่าวทลาทะแลบมาขายตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยจากผมห่างทะเลแค่สี่กิโลโชคดีนะครับทุกคนครับจากอาหนุ่มเรือน้อยเพชรบุรีบางคกบ้านผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านที่รับฟังอยู่นะคะ กิ้งกังเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ ทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ฝากคำถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวผอ.ตอบคำถามให้ทันทีค่ะ ทักทายท่านที่รับชมทาง YouTube นะคะ คุณสุทินค่ะ สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด องศา เย็นๆกำลังดี ลมพัด ใบไม้ไหวๆนะคะ สดชื่นยามเช้าจากโปร่งน้ำร้อนจันทบุรีค่ะ แล้วก็คุณคาร์ลอสนะคะ บ้านกลาง วังทองพิษณุโลกเช้านี้นะคะ เย็นเจี๊ยบนะคะ เจ็ดวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับสำหรับพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกนะครับช่วงภาคเหนือตอนล่างเลยดีกว่านะครับพิษณุโลกด้วยสุโขทัยพิจิตรทางด้านนี้นะครับก็วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสาม องศาแต่ก็อากาศเย็นอยู่นะครับก็จะมีเรื่องของหมอกเข้ามาแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงอีกครั้งก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบหก
ค่ะ
อาจจะลดลงเล็กน้อย
อา
ยี่สิบเจ็ด ทางด้านภาคเหนือตอนล่างก็จะลดลงชัดเจนประมาณ สองถึงสาม องศาก็อุณหภูมิมันจะใกล้เคียงกับช่วงนี้เลยช่วงเมื่อวานนี้ช่วงวันนี้นะครับอุณหภูมิใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะ อาแต่สำหรับพิษณุโลกบอกว่าตอนเช้ายังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย
ยังเย็นอยู่ครับก็จะอุณหภูมิอาจจะใกล้กับช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงช่วงของสิ้นเดือนเลยครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ไปที่ลุงตุ๋ยนะคะ บอกว่า Depression ที่ปลายแหลมยวนนะคะ จะมาชุมพรไหม
ตอนนี้นะครับมีพายุ
ค่ะ
depression ก่อตัวที่ตรงฟิลิปปินส์นะครับก็ค่อนข้างห่างจากบ้านเรานะครับแล้วก็จากการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบจำลองนะครับเราก็ดูแล้วพอมาถึงปลายแหลมยวนนะครับอาจจะไม่ถึงปลายแหลมยวนน่าจะอยู่ทางด้านแถวเวียดนามตอนตอนล่างนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับอ่อนตัวลงเพราะว่าบ้านเราอากาศค่อนข้างเย็นนะครับพายุลูกนี้ดูตอนนี้ทิศทางณปัจจุบันเขายังไม่ได้เข้าทางด้านอ่าวไทยตอนล่างเพราะฉะนั้นก็จะไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งผลกับอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปที่คำถามคุณบำรุงนะคะ บอกว่าตาคีหนองโพนครสวรรค์จะหมดฝนหรือยัง
ในช่วงของต้นเดือนธันวาก็มีโอกาสอาจจะมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าพูดถึงปริมาณฝนที่จะลงมาเยอะๆนี่ไม่มีครับแต่อาจจะมีเมฆมีฝนโปรยๆเข้ามาบ้างเล็กน้อยครับช่วงอากาศเย็นแล้วลอกใหม่ที่จะลงมาครับ
ค่ะ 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 วันนี้นะคะ สุ- คุณสุพันธ์นะจากจังหวัดมหาสารคามนาเชื่อค่ะ แจ้งมาว่าลมเบาๆแล้วนะคะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่ของมหาสารคาม แล้วก็แล้วเมื่อไหร่จะหนาวมากๆ หนาวสุดๆนะคะ สำหรับมหาสารคามขอนแก่นนะคะ ชัยภูมิร้อยเอ็ด ท่านั้นยาวไปเลยค่ะผอ.
คือสารคามนะครับช่วงวันนี้ถ้าอยู่ที่อำเภอโกสุมนะครับเนื่องจากว่าเราไม่มีเรามีสถานีที่อำเภอโกสุมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าเอาเทียบกับโกสุมกันแล้วกันนะคะ
อ่าเมื่อเช้านี้ก็สิบเก้าองศาแล้วก็สูงสุดสามสิบเอ็ดองศานะครับ
ค่ะ
ก็คืออุณหภูมิสูงขึ้นกว่าช่วงสองวันที่ผ่านมาส่วนหนาวมากๆนะครับน่าจะเป็นช่วงของปลายปีนะปลายปีต่อต้นมกรานะครับน่าจะเป็นช่วงนั้นที่อากาศแห้งและอากาศหนาวลงมาต่อเนื่องครับ
อืม ค่ะ ค่ะ รอรับนะคะ แล้วก็ไปทักทายคุณวิสิทธิ์ คุณทวิน คุณสดจริง แล้วก็คุณตัวตื่นตัวแสบ คุณธนัฐถาด้วยนะคะ ไปที่คุณทวินบอกว่า สวัสดีครับ รับชมอยู่ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็คุณอเนก สวัสดีครับ ท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ธานี ไม่มีแดด ไม่มีฝน จะเป็นแบบนี้กี่วันครับ
สำหรับนครศรีนะครับวันนี้พรุ่งนี้อาจจะเริ่มมีฝนเข้ามาแต่ฝนไม่มากเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนทางด้านพุนพินนะครับก็ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะระลอกที่จะขึ้นมาวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิ ยี่สิบห้า อาจจะมีฝนบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ส่วนทางด้านแถว ดอนสักขนอมนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะมีฝนบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นฝนกลางๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ไปเนี่ย ฝนแทบจะไม่มีเลย ยี่สิบหก ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนนะครับ
ค่ะ ทักทายคุณคนสันโดษ คุณวีระชาติ คุณสุรชัยนะคะ เชียงใหม่อากาศเย็น ท้องฟ้าแจ่มใส ขอบคุณมากๆค่ะ ทักทายคุณมนชัย คุณประเสริฐ คุณพินทิพย์ด้วยนะคะ คุณจากปัตตานีนะคะ บอกว่าจะเบาลงวันไหนฝนค่ะ
คือปัตตานีวันนี้อีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้เริ่มลดลงนะครับปัตตานียะลาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแนวฝนจะขยับขึ้นมาทางพัทลุงสงขลานราธิวาส
ค่ะ
พัทลุงสงขลานะครับทางด้านนครศรี
ค่ะ
วันนี้ปัตตานีเฝ้าระวังอีกวันหนึ่งครับ ที่ฝนตกหนักมากๆครับ
ค่ะ หนาวเย็นครับ อำเภอน้ำอูน สกลนครนะคะ แจ้งเข้ามา
อำเภอนิคมน้ำอูนสกลนครนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ แล้วก็ภาคใต้ฝนลดลงวันไหน ตอนนี้ฝนถล่มหนักมาก ทั้งคืนทั้งวันสงขลาค่ะ
สงขลาก็ลดลงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แต่คือช่วงที่ฝนตกหนักมากๆ เหมือนวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบสอง เนี่ย ก็จะผ่านไปแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะมีตกหนักบ้าง เบาบ้างนะครับ มีช่วงที่ฝนหยุดนะครับ
ค่ะ
ก็ระวังไปอีกสองวันครับ
โคราชจะมีฝนหลงฤดูมาหรือเปล่าคะ
เราดูช่วงของวันที่ สอง สาม สี่ นะครับ อาจจะมีเมฆมากแล้วก็มีฝนเล็กน้อยได้ ช่วงนั้นก็ถ้าจะมีปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของความชื้นนะครับความชื้นเรื่องผลผลิตทางการเกษตรเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ตกลงมาที่จะโครมครามทำให้เปียกนี้ไม่มีครับ
ค่ะ หลายท่านนะคะ พี่น้องชาวใต้นะคะ ผอ.ธันวาคมนี้ตอนล่างจะหนักอีกหรือเปล่า ทั้งกระบี่ทั้งตรังเลย
ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักได้อยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้บ้านเรานะครับ
ค่ะ
คือฤดูหนาวมาค่อนข้างช้าด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังโอกาสมีฝนอยู่นะครับ แต่ฝนเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบเหมือนเป็นช่วงสัปดาห์เว้นสัปดาห์สัปดาห์เว้นสัปดาห์จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็ต้องหมดธันวาคมไปแล้วนะครับ ฝนถึงจะลดลงครับ
ค่ะ หลายท่านนะคะ ก็มีธุระจะไปสงขลา แต่ว่าติดในเรื่องของ เรื่องของฝนฟ้าผอ.นะคะ ก็จะเลื่อน
ก็คงเป็นก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าสภาพแม้ว่าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก เนี้ยคือเราคาดการณ์ว่าฝนจะลดลงชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องของสภาพน้ำโดยเฉพาะทางด้านหาดใหญ่นะครับ อันนี้หาดใหญ่เนื่องจากว่าเป็นที่รับน้ำจากน้ำสามทิศทางนะครับ เพราะว่าลงที่หาดใหญ่ก็จะทำให้ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจยังมีน้ำท่วมขังต่อเนื่องไปอีกหลายวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่แนวโน้มวันที่ ยี่สิบหก ไปจะระบายน้ำได้ลงค่อนข้างเร็วแล้วครับ
ค่ะ ฝนจะไม่มีแล้วนะคะ หลังจาก ยี่สิบหกไป
อ่าฝนก็มีเหลือเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
ค่ะไม่มีฝนตกหนักนะคะ ก็วางแผนดีๆนะคะ ในเรื่องของฝนทางภาคใต้นะคะ ส่วนทางภาคทางเหนืออ่ะ อีสานตอนบน ทีนี้เราสรุปไปเลย เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ ผอ.คะ
คือ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ ฝนที่หนาแน่นนะครับ ก็จะอยู่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข่าว เจ็ด วันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
คือช่วง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คือวันนี้นะครับ ทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา บางพื้นที่จะถึงได้ สองถึงสี่ องศา เพราะฉะนั้นแต่พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก็ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังเรื่องของหมอกด้วยในตอนเช้า พืชผลทางการเกษตรอาจจะได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเริ่มแห้งให้ระวังเรื่องของอัคคีภัย แล้วก็อากาศที่เปลี่ยนแปลงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชลงไป คลื่นทะเลยังสูง สองถึงสาม เมตรอยู่นะครับ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ไปนะครับ ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ รวมทั้งมรสุมเนี่ยที่ปกคลุมภาคใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาคใต้ก็จะมีฝนลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วง ต้นเดือนธันวาคมเลยนะครับ สภาพอากาศก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ รวมทั้งคลื่นลมที่มีกำลังอ่อนลงด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะผอ.ครบถ้วนนะคะในเรื่องของการรายงานสภาพอากาศนะคะก็พื้นที่ภาคใต้ก็ยังเฝ้าระวังไปอีกนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะหลังจากวันที่ยี่สิบหกไปแล้วก็สถานการณ์จะคลี่คลายค่ะส่วนหนาวระลอกใหม่
ก็ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
เริ่มที่อีสานก่อนนะครับ
ค่ะ
ภาคเหนือกรุงเทพก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะผอ.ที่มาอัปเดตสภาพอากาศช่วงเช้านี้นะแล้วก็เวลาเที่ยงครึ่งมาพบกันใหม่นะคะวันนี้เราทั้งสองคนและทั้งสี่คนเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ